สวัสดีครับวันนี้เราพบกันในช่องไอรีนอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ ผมมีเรื่องที่น่าสนใจเข้ามาเนาะเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องการดองตั๋วเนาะหลายๆคนเนี่ยคิดผิดกันมากนะครับ ที่ดองตั๋วแบบบางคนดองตั๋วแบบไม่ถูกวิธีเนาะก็วันนี้ผมจะมาพูดเลยแล้วกันนะครับ ว่าการดองตั๋วที่ถูกวิธีและ ให้มันมีคุณค่ามากที่สุดนะครับ มันควรจะเป็นยังไง มันควรจะทำยังไง มันควรจะอะไรยังไงนะครับ ก็คือแบบ การดองตั๋วเนี่ย รู้นะครับว่าต้องเอาตัวละครต่อไปเนาะเพราะว่าแบบเรากะเอาการันตีพอดี แต่ว่าผมเองก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมเพิ่งมารู้สึกแบบทีหลังเนาะก็คือการดองตั๋วตัวละครเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องดองถึง 600 700 800 ใบนะครับ ก็คือแบบเล่นตู้ต่อตู้ดีกว่าเนาะแบบดองถึงแล้วก็ พอนะครับ แล้วก็ไป เอาตัวที่เราต้องการจะเอาไว้ใช้ดีกว่า ก็คือว่ามาพักหลังๆเนี่ย คนเริ่มดองเก่งแล้วนะครับ คือแบบดองเก่งมากๆ ดองไป 500 600 ใบทั้งที่มันการันตีแค่ 400 นะ อันนี้มันความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือแบบ รู้นะครับว่าดองได้เยอะ แต่ว่าถ้าตัวมันไม่พัฒนาล่ะเราคิดในจุดนี้นะครับ คือแบบผมก็คิดนะ ถ้าตัวเราไม่พัฒนาล่ะ เราจะไม่เล่นกิจกรรมกิลเลยหรอ เราจะไม่เล่นกิจกรรมณตอนนี้เลยหรอ ก็ เล่นกันไม่ไหวนะครับ คือแบบกิจกรรมมาเล่นไม่ไหว เมื่อคืนนี้เพื่อนผมทักมานะครับ บอกว่า กิจกรรมแม่งโคตรยาก แบบ มันสร้างมาเพื่ออะไรวะ โคตรกวนส้นอะไรประมาณนี้ผมบอกเฮ้ยมันระบายอะไรกับเราอ่ะ เราก็ พูดกับเพื่อนนะครับแบบ อ้าวแล้วทำไมมันถึงไม่ได้มึงทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็พูดไปตรงๆนะก็แบบเข้าไปแล้วเพื่อนก็บอกเข้าไปดูให้หน่อยเข้าไปดูผมเข้าไปดูนะครับ ตัวละครเขาไม่พัฒนาเลยแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนิ่งหลงเนี่ยมันควรจะความเร็วขึ้นสัก 200 หรือเปล่าตอนนี้นะครับ จากวันแรกที่เปิดเซิร์ฟมาตอนนี้นิ่งหลงมันควรจะแบบ 1 ดาวแดง 2 ดาวแดงได้แล้วนะครับ แบบอันนี้ก็ความเร็วอยู่ที่ 180 190 มันน้อยเกินไปนะครับ คือแบบมอนมันเริ่มจะเร็วกว่าเราไปแล้วอ่ะมันควรจะเกิน 200 ไปได้แล้วนะครับ สายฟรีหลายๆคนที่เล่นถูกวิธีนะครับ ตอนนี้ความเร็วนิ่งหลงเนี่ยมันควรแบบมันไป 200 ก็หมดแล้วอ่ะแต่ทำไมอ่ะ แล้วผมก็เลยไปดูแบบดูไปลึกๆเลยนะครับ แบบเฮ้ยมันทำไมเขาไม่ได้สุ่มอะไรหรอ ก็ไปดู โอ้โห มีตั๋วอยู่แบบ 700 ใบอย่างเงี้ย โอ้โหมึง หัวจะปวดนะ คือแบบดองไม่ถูกวิธีนะครับ แบบนั้นนะผมจะพูดตรงๆเลย คือแบบ มันแล้วมันจะเล่นกิจกรรมได้ไงครับ เขาบอกว่ากิจกรรมมันยากมากแบบยากมากๆเลย พลังก็เท่าๆผมนะ แต่ว่า เขาไม่ได้มาจากส่วนตัวละครดาวตัวละครอะไรแบบนี้อ่ะ เขามาจากแบบพวกกระดูกพวกอะไรนะครับ แต่ว่า ดาวตัวละครมันก็มีส่วนนะครับในการเปิด option ดีๆ1ดาวแดง2ดาวแดงก็มี option ดีๆใช่ไหมครับนิ่งหลงมันก็เร่งความเร็วได้ไม่ทันนะครับมันก็เลยแบบใส่ skill ไม่ได้2รอบมันก็เลยวน turn ได้แค่รอบเดียวเข้าใจไหมครับทีเนี้ยพอวน turn ได้แค่รอบเดียวใช่ไหมครับมันก็ทำให้แบบไม่สามารถปล่อยครั้งที่2ได้แล้วมอนก็จะมาสวน ก็เนี่ยผมก็บอกไปนะก็แบบเนี่ยอย่างกิจกรรมเนี้ยเขาไม่ผ่านเลยนะแบบไม่ผ่านเลยเนี่ยไม่ผ่านของผมเนี่ยคือแบบ ผ่านนะครับใช้เวลาแค่4นาที ก็เติมเท่าๆกันนะครับแต่ผมผ่านแล้วก็ใช้เวลาได้น้อยด้วยเห็นไหมครับกิจกรรมวันที่3ทุกคนก็เหมือนจะยากเมื่อวานนี้ตัวของเพื่อนอีกคนนึงเห็นไหมครับ ก็ใช้เวลาไปหลายเหมือนกันนะหลายนาทีเหมือนกันเกือบ10นาทีใช่ไหมน่าจะใช่นะครับคือแบบเกือบ10นาทีแต่ผมใช้เวลาเนี่ยทุกด่านนะครับ19วิหมดเลยมีติดด่านสุดท้ายด่านเดียวนะครับที่แบบพลาดไปหน่อยนึงคือแบบ มอนเหลือนี่เลือดกระจุกเดียวอ่ะเนี่ยผมแนบให้ดูนะครับแบบปล่อย skill ทีแรกไปแล้วแต่มันเหลือกระจุกเดียวนะที่จริงผมวน turn ถ้าผมเร่งตัวละครนะครับมันก็ได้นะระยะเวลาที่เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเล่นแบบ มันมีคนไม่ผ่านหลายคนอ่ะแล้วซึ่งผมเองผ่านแล้วอ่ะผมก็ไม่ต้องการอะไรละก็คือแบบไหนๆก็ผ่านเข้ามาแล้วใช่ไหมครับมันเลยไม่ได้คิดจุดนั้นไงคือแบบ ดองตั๋วไว้อ่ะมันไม่ควรจะดองแบบ400 500ใบ600ใบอะไรประมาณนี้คือแบบดองแค่ตัวตู้ต่อตู้พอแล้วนะครับคือแบบ อย่างเพื่อนอีกคนนึงก็ถังเฉินเนี่ยเพื่อนในกิลนะครับถังเฉิน แบบดองไว้เพื่อสุ่มถังเฉินตัวเดียวเลยถังเฉินตอนนี้เป็น5ดาวแดงไปแล้วนะครับแต่ว่า ล่าสุดเป็นไงครับ ขายทิ้งไปแล้ว5ดาวแดง400บาทโอ้ย ก็คือว่าถังเฉินเนี่ยมันไม่ได้คือตัวละครมันไม่ได้แบกอยู่ตัวเดียวนะครับพยายามคิดกันไว้ในส่วนนี้เนาะก็แบบจัดทีมมาอย่างเนี่ยเราต้องมีทีมเข้ามานะครับถังเฉินไม่ได้แบกอยู่ตัวเดียวเนาะคือแบบต้องพยายามจัดทีม ก็ตัวอื่นมันก็ไปช่วยเป็นในส่วนหนึ่ง ถังเฉินมันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราเอาตัวอื่นออกมันก็ไม่ได้แบกทีมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้นะครับตัวอื่นตายหมดถังเฉินก็ไม่ค่อยจะ เก่งอะไรเท่าไหร่นะครับมันต้องมีทีมที่อวยมันด้วย ก็เนี่ยเห็นไหม คือหลายๆคนเนี่ยคิดผิดมากผมไม่รู้จะแบบพูดยังไงอ่ะก็กลัวแบบเฮ้ยมึงมาสายกูไม่ดองหรออะไรประมาณนี้ก็แบบไม่ได้สั่งนะครับคือแบบ มาพูดให้ฟังว่า ถ้ามัน มีตั๋วที่เลยมาแล้วอ่ะเอาตัวตู้ต่อตู้พอเนาะตอนนี้ผมคิดได้ว่าตอนแรกๆผมคิดว่าดองอัดตัวเดียวไปเลยผลสรุปคือมันไม่ได้นะครับคือแบบผมก็เลย ดอง ทำตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดองนะครับตัวที่เราต้องการเนี่ยนิ่งหลงผมเห็นไหมครับว่า
我是地狱
ตอนนี้คนที่จะเล่นความเร็วอ่ะขาดนิ่งหลงหลงไม่ได้นะครับคือแบบ
归间。
ถ้าจะเล่นทีมความเร็วต้องมีนิ่งหลงๆและ
想和我一起去海边吗？
ต้องเร็วพอด้วย ตอนนี้นิ่งหลงผมไม่ได้เร็วมากนะครับ 227 ยังแทบจะแพ้แบบหลายๆครั้งเลยแบบแทบจะเจอคนที่เร็วกว่าเยอะนะครับ คือแบบ เล่นยากอะความเร็วเนี่ย แต่ความเร็ว 170 180 เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่กันมาได้ยังไงนะครับ คือแบบ แค่ห่างกันแค่แต้มเดียวเขาก็ได้เปิดก่อนแล้วนะครับ สมมุติว่าผมความเร็ว 227 ของเขามันเป็น 228 เขาได้เปิดก่อนผมละ แค่แต้มเดียวนะครับ คนเลยรีบพยายามที่จะทำความเร็วนะครับ ส่วนผมเองผมทำไหมตอนนี้ผมทำนะครับ ผมขาดอีกแค่นิดเดียวผมจะขึ้นเป็น4ดาวแดงแล้ว ผมกวาดล้างเศษทุกวัน เพราะว่าถังเฉินเสร็จไปแล้วเนาะ คือการได้เปิดก่อนก็เป็นทีมความเร็วเนาะ เราทำได้กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ คือเนี่ยเห็นไหม เราต้องดูด้วยว่าจะเอายังไงนะครับ คือจะเล่นยังไง จะพัฒนาตัวยังไง คิดล่วงหน้านิดนึง คือแบบจะไปอัดตัวเดียว จะไปอัดตู้ปอดไอซี800ใบ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณชนะ ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นแน่นอน ผมพูดตรงๆเนาะ ก็เนี่ย พยายามคิดนะครับ มันมีหลายจุดหลายแบบที่เราต้อง คิด ต้องทำนะครับ คือแบบ เห็นแล้วก็สงสารเพื่อนเมื่อคืนนี้ก็บอกโดนไปยกหนึ่งนะครับ คือเลยแบบขึ้นเลย มันดองไว้อะไรขนาดเนี้ย เผาไปเลย ผมบอกเผาไปเลย พยายามคิดนิดนึง การเล่นกิจกรรมกิลก็อีกอย่างนึงเหมือนกัน คือแบบ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ คือแบบเล่น คิดจะให้แบบไม่ทำอะไรสักอย่างเลย รอรับของรางวัลจากกิลอะ บางทีมันไม่ได้ของดีๆนะครับ กิลมันสู้ใครไม่ไหว มันไม่แบบ ต่างคนต่างดอง ต่างคนต่างดองเนาะ แบบ โอ้โห มันก็สู้ใครไม่ไหวใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้ของรางวัลที่ดีๆอยู่แล้ว คือแบบ นั่นแหละ ก็พยายามจะให้คิดกันนะครับ ก็แบบ พยายามทำตัวเล่นให้มีความสุขนะครับ คือแบบดองไว้อนาคต อันนั้นมันคืออนาคตเกินไปครับ คือพยายามแบบ อยู่กับปัจจุบันด้วยนิดนึง นิดนึงก็ยังดีนะครับ เนี่ยอย่างผมเองอะ ดองไว้แล้วนะครับ คือถังเฉินจบถังเฉินปุ๊บผมดองเลย แล้วผมก็กวาดล้างเศษตัวที่มันจำเป็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ดองได้ประมาณนึงนะครับ ก็มาดูกัน ก็ ประมาณ305ใบละ คือเมื่อวานนี้ผมมี 395 ใช่ไหมครับ แล้วจากเมื่อวานมาวันเนี้ยผมมีเพิ่มมาอีก 10 ใบ มันไม่ได้หายากนะครับ ผมพูดตรงเลย จากกิจกรรมปลูกพิษอะไรเนี่ย การดองตั๋ว ให้ใกล้ตัวละครมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ตู้เดี๋ยวตู้มันมามันก็จะมีแพ็คที่ราคาถูกเข้ามาอยู่ดีเนาะ
想探寻他的秘密。
ดูนะครับว่า เนี่ย จากตู้เนี้ย ผมได้มาแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20 ใบนะ สุ่มไป 30 ครั้ง ไม่ต่ำกว่า 20 ใบ ถ้าทุกคนไม่เชื่อผมแนบที่ผมสุ่มวันนี้อีก 10 ครั้งให้ดูนะครับ ว่าผมได้ตั๋วมากี่ใบจากกิจกรรมนี้นะ ฟรีๆนะครับ ไม่ได้เสียเพชรเลย ก็เนี่ยแหละ ผมจะบอกแค่นี้นะครับ คือแบบ สงสัยต้องไปเริ่มทำคลิปใหม่แล้วแบบ สอนนะครับ เกี่ยวกับการเริ่มต้นทำคือทำอะไรบ้างนะตอนนี้เพราะว่ารูปแบบเกมเราต้องศึกษาเยอะๆแล้วเปลี่ยนตอนนี้มันเปลี่ยนอะไรเยอะแยะนะครับ ก็คืออาจจะไปทำให้ดูก็ได้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย เหมือนจะผิดพลาดกันไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มทำทีหลังก็ได้ แล้วบางคนนะเล่นแบบไม่มีถังรับอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คือแบบ แต่มันก็มีหลายคนเนาะเนี่ยผมได้มา 307 ใบ ก็ได้มา 12 ใบจากเมื่อวานนี้เนี่ยคนที่ไม่มีถังรับอะผมไม่เข้าใจว่าเขาอยู่ได้ไงนะครับ คือแบบมีตั๋วดอง 700 ใบ 600 ใบ แต่ว่าไม่มีถังรับนะครับ แล้วเขาคิดถึงการล่วงหน้ามากก็คือว่าถ้า หลังเลเวล70 ไปอะเขาจะทนไปถึงหลังเลเวล70 มีกายแท้เข้าแล้วจะไม่ต้องใช้ถังรับนะครับคือแบบ เผลอๆถึงตอนนั้นมันก็ยังคงต้องใช้ถังรับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เผลอๆเนี่ยกว่าจะถึงตอนนั้นน่ะ ทำไมไม่คิดก่อนครับว่าปัจจุบันจนไปถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยขนาดไหนมันจะไม่ผ่านกิจกรรม อย่างกิจกรรมอ่ะ มันก็มีกิจกรรมตีบอสนะครับวันสุดท้ายแล้วได้ของดีๆเนี่ยเห็นไหม คือไม่คิดบ้างหรอครับว่ามันจะยากในจุดๆนี้เห็นไหมไอกิจกรรมเนี้ยผมเดาได้เลยว่าทุกคนยังไงก็ต้องใช้ถังลับนะต้องใช้สาลี่ต้องใช้สาลี่กี่ดาวแดงก็ว่ากันไปเนาะก็เนี่ย กิจกรรมเนี้ย จะพลาดกันจริงๆใช่ไหมครับคือแบบไม่เล่นแบบไม่มีถังลับมันจะติดไหมอ่ะ มันก็ไม่ติดนะมันติดน้อยมากแบบ แทบจะไม่ได้ของรางวัลอะไรดีๆนะครับก็อาจจะทำแต้มไม่ถึงไอ้วงแหวนพวกนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาสิ่งไหนเอาวงไหนนะครับก็เนี่ยเห็นไหม ก็ ที่จะพูดวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาพูดแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือแบบ เห็นเพื่อนเป็นโตเห็นเพื่อนแบบเมื่อคืนไปแล้วก็เลยอยากรู้ว่าก็น่าจะหลายๆคนแหละที่ทำแบบนี้นะครับก็ ให้คิดกันดูดีๆนะครับไม่ได้สั่งให้ทำนะแต่ว่าให้คิดดูดีๆก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับมาอธิบายให้เข้าใจเพียงแค่นี้นะครับในการเล่นกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันยากถ้าเราไม่พัฒนาตัวตนตั้งแต่ตอนนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับไปแล้วครับ